ฟิตคูณเก้า ออกกำลังกายทั้งตัวด้วยดัมเบลคู่เดียว
ฟิตจบครบทั้งตัวแน่นอนค่ะ
ไปครับ
อยากจะฟิตก็ต้องฟิตกับหมอ แล้วหมอที่ไหน ต้องหมอชวนฟิตหมอชวนฟิต
วัยอย่างแม่ต้องการกล้ามเนื้อและโปรตีนค่ะ ซึ่งแม่มีตัวช่วยนะคะ DeDose ทริโอเบนโปรตีน โปรตีนจากไข่ขาว ถั่วเหลือง โปรตีนจากพืช แล้วยังเสริมด้วยวิตามินดี แคลเซียม โคเอนไซม์ คิว เท็น และไฟเบอร์ด้วยค่ะ โปรตีน DeDose มีสองรสชาตินะคะ แม่เลือกงาดำ
ป๊าเลือกวานิลา
โอเค ทานให้หมดนะ แล้วก็จะได้แข็งแรงแล้วเราจะไปเที่ยวด้วยกันได้ตลอด มาชนแก้ว
ดีชนแก้ว อืม สดชื่น
ใช่ไหม
รสชาติด
ใช่ไหม
ี
Enjoy your drink every day เลือกโปรตีนให้ถูก แล้วเพลิดเพลินกับทุกวันของคุณ
สวัสดีครับ
ค่ะ
หมอเฟรมชวนฟิตครับ
แม่ตามมาฟิตด้วยคนนะคะ
ได้เลยครับ วันนี้นะครับพวกเราสองคนจะชวนทุกท่านมาออกกำลังกายไปด้วยกันนะครับ เป็นการออกกำลังกายง่ายๆ หรือที่เราเรียกว่า
Full body ค่ะ
เป็นการบริหารทั้งตัวนะครับ เสริมความแข็งแรงทั้งตัว บวกกับ cardio นะครับ รวมถึงการฝึกการทรงตัวให้กับทุกท่านนะครับ เหมาะมากๆสำหรับ
ผู้สูงอายุและผู้ไม่สูงอายุเช่นแม่ค่ะ
โอ้โห เหมาะมากๆสำหรับทุกท่านเลยนะครับ ไม่ว่าจะมีปัญหากระดูกข้อต่อกล้ามเนื้อก็ออกกำลังกายไปกับพวกเราได้เลย ถ้าไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปออกกำลังกายด้วยกันดีกว่าครับ
ไปกันเลยค่ะ
มาเริ่มกันที่การ warm up นะครับป่ะเราเดินซอยเท้านะครับ ยกมือเข้ามาหมุนข้อมือนะครับ หมุนวนหมุนทวนเข็มนาฬิกา แล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกาสลับกันไปนะครับ วันนี้ผมจะเป็นเวอร์ชั่นของคนที่เพิ่งเริ่มฝึกนะครับ เป็นเวอร์ชั่นที่ง่าย แต่คุณแม่จะเป็นเวอร์ชั่นที่
ฟิตแล้วค่ะ เก่งแล้วค่ะ
อ๋อ ฟิตแล้วนะครับ ไปครับ อ่า ค่อยๆซอยเท้าอยู่กับที่นะครับ อ่า warm up หายใจเข้าออกสบายๆ
วันนี้ใช้ทุกส่วนจริงๆนะคะ
ได้เลยครับ วันนี้คุณแม่เขาวางโปรแกรมมานะครับ อยากให้ทุกท่านได้ฟิตตามคุณแม่ให้ทันนะครับ หรือว่าฟิตกว่าคุณแม่เราก็จะดีใจมากๆนะครับโอเค ต่อไปนะครับ อ่า ยืนกางขาออกมา แบมือยกแขนขึ้นไปด้านบนนะครับ แล้วก็ปัดลงมาด้านล่าง ไปด้านบน แล้วก็ปัดลงมาด้านล่างนะครับ ไปครับ ให้กล้ามเนื้อบริเวณแขนไหล่หลังของเราได้ทำงานก่อนนะครับ ตอนนี้ ฮึบ สำหรับใครที่ปวดไหล่นะครับ ก็แนะนำว่าเอาแค่ครึ่งเดียว แล้วก็ไปด้านหลังนะครับ ครึ่งเดียวแล้วไปด้านหลังได้เลยนะครับตั้งหลังให้ตรงไว้ด้วยนะครับ ฮึบ ลง ฮึบ ลง ฮึบ ลง ต่อไปนะครับ มาเอามือเท้าสะเอวนะครับ เตะขาด้านขวา นะครับ เตะขาด้านซ้าย ขาตรงไว้นะครับ ขวา ซ้าย เยี่ยมยอดเลย คำว่า full body ของเราก็จะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อทุกส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอก แขน หลัง แกนกลางลำตัว ขา ก้น รวมไปถึงน่องเลยนะครับ อ่า ทุกท่านมาออกกำลังกายคลิปนี้ก็ถือว่าออกกำลังกายคลิปเดียวสั้นๆ แต่บริหารกล้ามเนื้อทั้งตัวเลยนะครับ
ครบหมดเลยนะคะ
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณแม่ชอบนะครับ เพราะว่าหลายๆครั้งเวลามีจำกัดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ วันนี้ เอฟ ซี เขาขอมาด้วย
อ๋อ ใครขอมาก็มาออกกำลังกายด้วยกันนะครับวันนี้ เพราะว่าผมต้องมาถ่ายด้วยเลยครับเนี่ย
<chuckles> เหนื่อย เหนื่อยทั้งคู่
อ่า โอเค ต่อไปนะครับ เอามือวางไว้ที่หลังนะครับ แล้วก็หุบเข้ามา กางออกไป หุบ กาง หุบ กาง เยี่ยมครับ หมั่นเช็คความเหนื่อยกันด้วยนะครับ ใครที่หายใจเหนื่อย หรือว่ารู้สึกว่าพูดไม่ได้เป็นคำๆแล้ว แปลว่าเหนื่อยไปนะครับ แต่มาถึงจุดนี้ผมเชื่อว่าทุกท่านถ้าตามมาถึงฟิตคูณเก้าแล้ว น่าจะฟิตกันมากๆแล้วนะครับ โอเค ต่อไปท่าสุดท้ายครับ ค่อยๆเตะขาไปด้านขวา เตะไปด้านซ้าย พยายามตั้งตัวให้ตรงนะครับ อย่าให้ตัวเซไปตามการเตะนะครับ อ่า เกร็งตัวไว้หน่อยนะครับ เยี่ยมยอดเลยครับ
ตามพวกเรามานะคะ
ตามมาให้จบเลยนะครับ
ค่ะ รับรองเหนื่อย
นิดหน่อยเนาะ นิดหน่อยนะครับ
แต่มีประโยชน์มากค่ะ
มีประโยชน์ยังไงบ้างครับคุณแม่
เพราะว่าได้กล้ามเนื้อทุกส่วนที่เราต้องการใช้งานน่ะค่ะ
โอเค วันนี้เราเลือกท่าที่ง่ายที่สุดมาให้ทุกท่านเริ่มฝึกไปกับเราก่อนนะครับ ถ้าหากว่าใครชอบเดี๋ยวเราเพิ่มท่ายากให้นะครับ โอเค มาพร้อมกันแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ของจริงแล้วนะครับ อุปกรณ์ในวันนี้ให้ทุกท่านเตรียมดัมเบลหรือขวดน้ำที่มีน้ำหนักเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็หาเก้าอี้มาวางหน่อยครับ เพื่อลดโอกาสในการบาดเจ็บของทุกท่าน อ่ะ อุปกรณ์ครับคุณแม่
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ อุปกรณ์ของผมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวท่าแรกเราจะฝึกกล้ามเนื้อแขนไหล่และก็อกกันนะครับ วิธีการของผมก็คือยกดัมเบลขึ้นมาทางด้านหน้านะครับ ศอกแนบลำตัวไว้ ค่อยๆดัน แล้วก็หุบมาทางด้านหน้านะครับ
ส่วนของแม่นะคะ ย่อเข่าเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ยืดไป ย่อไว้ตลอดเวลาเลยค่ะ
จะได้กล้ามเนื้อขาด้วยนะครับ มาพร้อมนะครับ ไปด้วยกันนะครับ ดัน ดึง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  เยี่ยมครับ ตั้งหลังให้ตรงไว้นะครับ ท่านี้อย่างงุ้มไหล่นะครับ อย่างงุ้มไหล่นะครับ เยี่ยมยอด คุณแม่เป็นไงบ้างครับ
สบายมากค่ะ ได้ทุกส่วน
ไม่เมื่อยนะครับ เบาๆ สบายๆกันก่อนนะครับ อึ๊บ ทั้งดันแล้วก็ดึง ดันแล้วก็ดึง เยี่ยมครับ โอเค ครบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพักสัก สิบห้า วินาที ระหว่างพักสามารถเอาดัมเบลวางไว้บนเก้าอี้ก่อนนะครับ พักให้กล้ามเนื้อของเราชาร์จพลังกันหน่อย คุณแม่เป็นไงบ้างครับ เซตแรก
ค่ะ ตึงๆค่ะ ไปได้ไปได้ไปต่อสบาย ทุกคนไปกับเรานะคะ
ได้เลยครับ อ่ะ พักสักแป๊บหนึ่งให้กล้ามเนื้อชาร์จพลัง แล้วเราหยิบน้ำหนักขึ้นมาครับ ไปกันอีกเซตหนึ่งนะครับ ท่าเดิม ท่าละสองเซตนะครับ กางขาออกมา ดัน แล้วก็ดึงนะครับ ดัน แล้วก็ดึง อ่า ย่อขาด้วยนะครับ ขาสั่นไหมครับ
ไม่สั่นเลย
เยี่ยมยอดครับ
ทุกคนไปกับเรานะคะ ทุกคนอย่าทิ้งเรานะ
ได้เลยครับ ไป วันนี้ได้ทั้งตัวนะครับ เริ่มจากส่วนบนกันก่อนเยี่ยมครับ ดัน แล้วก็ดึง ตั้งหลังให้ตรงนะครับ สำคัญมากๆโอเค ครบแล้วนะครับ ท่าแรก อ่ะ พักกันสักแป๊บหนึ่งนะครับ เอาน้ำหนักวางนะครับ ต่อไปท่าที่สองนะครับ เราจะใช้ดัมเบลกันสองข้างกันบ้างนะครับ หยิบดัมเบลสองอันขึ้นมาเลยนะครับ สองอันเบาๆนะครับ อ่ะ ท่านี้นะครับ ให้ทุกท่านยืนกางขาขึ้นมา เอาแขนแนบลำตัวเหมือนเดิม แต่คราวนี้เราจะกางขึ้นไปทางด้านบนนะครับ แล้วก็หุบลงมา กางด้านบน แล้วก็หุบลงมา ส่วนของคุณแม่
ก้าวขาค่ะ แล้วก็กาง
แล้วก็หุบ
หก
นะ จะได้เป็นการบริหารขาด้วยนะครับ
ค่ะ
โอเค พร้อมกันนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มพร้อมกันเลย เกร็งแกนกลางลำตัวไว้ ดัน กลับมาครับ ฮึบ สาม เยี่ยมยอดครับ ดัน แล้วก็ดึง ดัน แล้วก็ดึง ของคุณแม่ก้าวขาขวาก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ทีละข้างนะคะ จะได้โฟกัสน้ำหนักได้
อ่า เชิดอกไว้ แอนอกไว้นะครับ แล้วก็ตั้งหลังให้ตรงไว้นะครับ เกร็งแกนกลางลำตัวหน่อยนะครับ เยี่ยมยอด วันนี้เราจะคุยกันเบาๆ คุยกันสบายๆนะครับ จะได้โฟกัสกับการยกน้ำหนักนะครับ เพื่อความปลอดภัยของทุกท่าน โอเค รอบสุดท้ายครับ ไปครับ อึ๊บ แล้วก็ลงมา โอเค เดี๋ยวพักสักแป๊บหนึ่งนะครับ เอาดัมเบลวางไว้ หายใจ หายคอก่อนนะครับ เป็นไงบ้างครับ กล้ามเนื้อ
เหนื่อย เหนื่อยดีค่ะ เริ่มได้ตึงๆแถวไหล่แล้วค่ะ
ใช่
ไหล่แขน
ท่านี้เองเราก็จะได้ทั้งหัวไหล่ทั้งแขนของเรานะครับ อ่า พร้อมกันนะครับ มา พักกันแล้ว อีกสักเซตหนึ่งครับ เหมือนเดิมเลย หยิบขึ้นมานะครับ มา พร้อมกันนะครับ เริ่มครับ อึ๊บ อ่า ใครที่ก้าวขาด้วยก็ก้าวขาซ้ายนะครับ
สลับแล้วนะคะ
อ่า
เปลี่ยนข้างค่ะ
เยี่ยมเลยครับ ช้าๆนะครับ ไม่ต้องเร่งนะครับ
โฟกัส
โฟกัสครับ
การยกน้ำหนัก
ชึบ ชึบ เยี่ยมยอด คุณแม่ยกกี่กิโลครับเนี่ย ทำไมดัมเบลมันดูใหญ่จังเลย
ข้างละสอง
สองนะครับ
ข้างละสองค่ะ
โอเค สำหรับมือใหม่ก็ยังไม่ต้องเพิ่มน้ำหนักเยอะนะครับ เน้นทำสบายๆถูกต้องนะครับ ดูร่างกายของตัวเองด้วย ชึบ อ่า สุดท้ายครับ อึ๊บ โอเค อ่า พักสักแป๊บหนึ่งนะครับ วางดัมเบลกันก่อน อ่า ต่อไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นท่าที่สามกันบ้างครับ ท่าที่สามนี้ก็จะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อขาก้นแกนกลางลำตัวนะครับ หรือที่เราเรียกง่ายๆว่า สควอต แต่เราจะใช้ สควอต โดยเราหยิบน้ำหนักเล็กๆน้อยๆนะครับ มือใหม่ทำตามผมนะครับ มือเก่าแล้วทำตามคุณแม่ได้เลยนะครับ เริ่มจากหยิบน้ำหนักขึ้นมานะครับ หยิบน้ำหนักขึ้นมา เรายืนกางขาก่อนนะครับ หยิบน้ำหนักไว้ข้างลำตัว ไว้ข้างขาเลย หลังจากนั้นค่อยๆย่อก้นของเราไปทางด้านหลังนะครับ เล็กน้อย แล้วก็ขึ้นมานะครับ ไปครับ เล็กน้อย แล้วก็ขึ้นมานะครับ ตั้งหลังให้ตรงไว้นะครับ ตั้งหลังให้ตรงไว้ มือใหม่ เอาทีละเล็กทีละน้อยนะครับ อ่า ขาของเรากางไปทางด้านหน้านะครับ ไม่ข่มขาแบบนี้จะทำให้เราเจ็บเข่า ถ้าเรากางขาออกไว้ เข่าเราจะไม่เจ็บนะครับ อ่า ช้าๆ เบาๆ ย่อก้นหลังตรง คุณแม่ลงลึกมากเลยครับ
ถ้าเราทำถูก เราจะไม่ปวดเนาะ
ใช่ครับ หลายๆคนบอกว่าสควอตแล้วเจ็บนะครับ หลายๆครั้งก็อาจจะด้วยความแข็งแรงของกล้ามเนื้อของท่านไม่มีนะครับ รวมไปถึงการออกกำลังของท่านยังไม่ถูกต้องนะครับ ถ้าหากว่าท่านทำแล้วเจ็บ ก็หลีกเลี่ยงไปทำท่าอื่นก่อนนะครับ ลงให้สุดแล้วขึ้นให้สุด เยี่ยมครับ อีกทีนึงครับ ปึ๊บ โอเค อ่า พักสักแป๊บหนึ่งนะครับ เอาน้ำหนักวางก่อน เป็นไงกันบ้างครับขา
อา เริ่มตึง
โอ้ มีกล้ามเนื้อเยอะนะครับ
<chuckles> เพราะว่าฝึกมาตลอดค่ะ แต่แม่ไม่ปวดเข่า เพราะว่าค่อย ๆ ทำโฟกัสที่ท่า
อ่า เยี่ยมครับผม มา โอเคครับ เราพักกันแล้ว เดี๋ยวเรามาอีกสักเซตหนึ่งนะครับ หยิบน้ำหนักขึ้นมา
ไปกันค่ะ
โอเคครับ ยืนขาตรง กางขาไว้ ย่อเข่า สอง เยี่ยมยอดครับ ยืนให้ตรง อ่า ฮุบ ย่อหน่อย ยืนให้ตรง
ทุกคนไปกับเรานะคะ อย่าหยุด ไปช้า ๆ
ตั้งหลังให้ตรงด้วยครับ อ่า โฟกัสนะครับ ทำท่าให้ถูก วันนี้เราออกไปด้วยกัน เป็นกำลังใจให้กันนะครับ อีกสองครั้งครับ รอบสุดท้าย ไป อึ๊บ โอเค อ่ะ พักก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อก้นแกนกลางกล้ามเนื้อขานะครับ ในท่าต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อหน้าขาเป็นหลักกันบ้างนะครับ วิธีการนะครับก็คือให้ทุกท่านนะครับ หยิบดัมเบลขึ้นมาลักษณะเดิมเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เรานะครับจะก้าวขาขวาไปทางด้านหลังก่อน ลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราจะค่อยๆย่อลงช้าๆนะครับ โดยที่เข่าของเรา หนึ่ง คือไม่เลยปลายเท้า สอง คือไม่บิดเข้าด้านในลักษณะแบบนี้นะครับ พยายามดันเข่ามานะครับ ให้เข่าตรงกับปลายเท้าไว้นะครับ ย่อแล้วก็ขึ้น ช้าๆนะครับ ย่อแล้วก็ขึ้น เยี่ยมครับ โอ้โห คุณแม่ลงลึกเลยครับเนี่ย ปวดเข่าไหมครับ
ยังค่ะ ยัง ไม่เคยปวดเลยค่ะ
เยี่ยมยอดครับ อ่า เน้นให้ถูกไว้นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นสูงวัย แต่เราต้องมีทักษะของการออกกำลังกายนะครับ ช้าๆนะครับ อ่า
ต้องบาลันซ์
ฝึก balance ไว้ ใครเป็นมือใหม่เอาเบาๆ เอาต่ำๆนะครับ ค่อยๆฝึกทักษะของการออกกำลังกายนะครับ ทำให้ถูกจะได้แข็งแรงมากๆ แล้วก็แข็งแรงแบบยืนนานเลยนะครับ ฮึบ โอเค สุดท้ายครับ ไป โอเค อ่า พักสักแป๊บหนึ่งนะครับ เอาน้ำหนักวางก่อนก็ได้ เมื่อกี้เราฝึกขาซ้ายกันนะครับ ต่อไปเราจะฝึกขาขวากันนะครับผม คุณแม่ไหวนะครับ ไม่เซนะครับ
ไม่เซ พยายาม balance ค่ะ เพราะว่าน้ำหนักมันหนัก เราต้อง balance ให้ดี
โอเค อ่ะ ไป เริ่มกันอีกเซตหนึ่งนะครับ มา ก้าวขาไปทางด้านหลังนะครับ ค่อยๆ วางน้ำหนักข้างลำตัว ย่อลงไปช้าๆ แล้วก็ขึ้น ย่อ นะครับ เข่าไม่เลยปลายเท้านะครับ เข่าไม่บิดเข้าใน ดันออกด้านนอกนะครับ เยี่ยมยอดเลย อันนี้ได้กล้ามเนื้อหน้าขากันมากๆเลยนะครับ อ่า ระวังเรื่องการเซหน่อยนะครับ ค่อยๆ ค่อยๆนะครับ เยี่ยมยอด ตั้งหลังให้ตรง โอเค โอเคครับ ต่อไปนะครับ หยิบดัมเบลหนึ่งอันขึ้นมานะครับ เราจะฝึกกล้ามเนื้อแขน แกนกลาง รวมไปถึงกล้ามเนื้อสะโพกนะครับ ท่าต่อไปนะครับ ทุกคนยืนหลังตรงนะครับ หยิบดัมเบลขึ้นมา ยกขึ้นไปเล็กน้อย หลังจากนั้นเราจะค่อยๆ เอาดัมเบลลงมา สลับกับการกางขาขวาขึ้นไปนะครับ แล้วก็ลง อ่า เยี่ยมยอดครับ ไปด้วยกันเลย ฮึบ สำหรับมือใหม่เราก็ยกไม่ต้องสูงมากก็ได้นะครับ หรือว่าน้ำหนักจะวางไว้ด้านหน้าก็ได้นะครับ อ่า ลักษณะแบบนี้
ลดพุงดีเลยนะคะท่านี้
อ่า เกร็งแกนกลางไว้นะครับ หลังตรงไว้นะครับ อึ๊บ เยี่ยมยอด ชึบ
เปลี่ยนไขมันเป็นกล้ามเนื้อค่ะ
ใช่ครับ ชอบเลยครับ ได้ข่าวว่าผลไขมันดีนี่พูดใหญ่เลยนะครับ ไปตรวจมาเมื่อวาน
ลดมาก
มีกล้ามเนื้อก็จะลดไขมันได้นะครับ สุดท้ายครับ โอเค อ่า พักสักแป๊บหนึ่งนะครับ วางน้ำหนักไว้ก่อนก็ได้ พักประมาณ สิบห้า วินาที ให้เราได้คลายได้เพิ่มพลังของเราก่อนนะครับ ใครที่เหนื่อยหรือทำตามไม่ไหว สามารถหยุดพัก แล้วก็ค่อยๆกลับมาออกกำลังกายต่อไปกับเรานะครับ แต่ถ้าหากว่าใครรู้สึกว่าไม่มั่นคงไม่มั่นใจก็อาจจะลองออกกำลังกายง่ายๆ ที่เราทำมากันก่อนก็ได้
ไม่ใช้ดัมเบลก็ได้เนาะ
ไม่ใช่ดัมเบลก็ได้ครับ อ่ะ ต่อไปอีกเซตหนึ่งครับผม อีกเซตหนึ่งเราเปลี่ยนมาเป็นขาซ้ายกันบ้างนะครับ อ่ะ เริ่มจากค่อยๆยกขึ้นมา เยี่ยมครับ เยี่ยมยอด อึ๊บ
มาเปลี่ยนไขมันให้เป็นกล้ามเนื้ออีกค่ะ
เปลี่ยนไขมันนะครับ อึ๊บ เยี่ยมยอด ไหวไหมครับคุณแม่
สบายค่ะ
สบายนะครับ สอง หนึ่ง โอเค อ่า พักแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า วางน้ำหนักลงก่อน โอเคครับ มา ต่อมานะครับ หยิบดัมเบลขึ้นมาอันเดียวเหมือนเดิมเลยนะครับ เราจะทำท่า Good Morning ใช่ไหมครับคุณแม่
ใช่ค่ะ
คุณแม่ชอบท่านี้นะครับ
Good morning with dumbbell โอเค
<laughs> โอเคครับ ก็ตอนนี้ไม่รู้ทุกท่านจะ Good Morning กับเราไหมนะครับ อาจจะ Good Night Goodbye กันก็ได้ อ่ะ หยิบน้ำหนักขึ้นมาครับผม กางขาเล็กน้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ทุกท่านค่อยๆพับสะโพก แล้วก็ขึ้นมานะครับ อ่า มือใหม่พับเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ขึ้นมา ไป ไปพร้อมกันครับ หลังตรงนะครับ ไม่ค่อมนะครับ อ่า จิบน้ำหนักไว้ จิตแนบลำตัว พับตัว แล้วก็ขึ้นมา พับตัว หลังตรงนะครับ หลังตรง เยี่ยมยอด อันนี้ได้ฝึกกล้ามเนื้อหลัง กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวนะครับ
ถ้าก้มได้เยอะก็ตามแม่เลยนะคะ
ใช่ครับ แต่หลายคนถ้าก้มแล้วจะวิงเวียนนะครับ ค่อยๆเริ่มนะครับ ทำทีละเล็กทีละน้อยนะครับ สำคัญคือพยายามนะครับ ตอนขึ้นมา เอาให้หลังเราพยายามตรงที่สุดนะครับ แล้วระหว่างที่ลงไปให้เรารู้สึกว่าเราพับสะโพกนะครับ อ่า
เอวหายแน่นอนค่ะ ท่านี้ <chuckles>
ไป สุดท้ายครับ ไป รอบสุดท้าย โอเค อ่า พักสักแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า เป็นไงบ้างครับ
ท่านี้ได้พัก
โอ้โห เหงื่อท่วมเหงื่อท่วมเลยนะครับ
ควรได้พัก ท่วม
อ่า เราเริ่มเบาๆกันแล้ว
จริง
เบิร์นเยอะนะครับ
วันนี้ burn เยอะ
โอเค เยี่ยมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าวันนี้คุณแม่จะ burn ไปเท่าไหร่ท้ายคลิปนะครับ มา มาครับ หยิบน้ำหนักขึ้นมา ไม่รอช้านะครับ
หลับสบายค่ะคืนนี้
หลับสบายนะครับ มาครับ ค่อยๆนะครับ หนึ่ง เยี่ยมยอด หย่อนก้นไปด้านหลังเล็กน้อย แล้วก็ขึ้นมานะครับ ตอนกลับกลับให้ตรงที่สุด เยี่ยมเลย
ใครที่ทำท่าสควอตไม่ได้ ท่านี้ก็ใช้แทนได้เลยเนาะ
ท่านี้ก็ใช้บริหารกล้ามเนื้อคล้ายๆกันครับ แต่ว่าเราจะเน้นที่หลังกับแกนกลางลำตัวนะ โอเค ไปครับ สุดท้ายครับ ไป รอบสุดท้าย โอเค อ่า พักสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ เยี่ยมยอดเลยครับวันนี้ครบหรือยังครับ
เหนื่อยไหม
ตอนนี้ครบหรือยังครับ ขาดอะไรไปครับ ขาดอะไรไป ขาดกล้ามเนื้ออะไรครับคุณแม่
ข้อเท้า
ข้อเท้าน่องนะครับ เดี๋ยวมีน่องแล้วก็แขนอีกนิดหน่อยนะครับ ในเซตสุดท้ายนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราหยิบน้ำหนักขึ้นมา ครั้งนี้เอาสองอันนะครับ มาเรายืนตัวตรงกางขาไว้น้ำหนักข้างลำตัวให้เราเขย่งหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็งอแขนสองข้างหนึ่งครั้งสลับกันไปนะครับโอเคหลังตรงหลังตรงไว้การทำหลังตรงปลอดภัยสำหรับสูงวัยที่สุดเลยนะครับโอเคงอเขย่งเยี่ยมครับปึ๊บอีกสองครั้งไปสุดท้ายโอเคอ่าพักแป๊บหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวเราพักกันแป๊บหนึ่งนะครับสิบห้าวินาทีรู้สึกว่าเวลาพักผ่านไปเร็วไหมครับ
เร็วมาก
<laughs> อยากพักต่อนะครับสุดท้ายแล้วครับเดี๋ยวจะได้พักกันแล้วนะครับอ่าโอเคไปรอบสุดท้ายกันครับหยิบน้ำหนักขึ้นมากางขาเล็กน้อยให้มั่นคงไปครับเขย่งงอเขย่งงอโอ้เยี่ยมเลยครับไปครับอีกนิดเดียววันนี้ full body จริงจังเลยนะครับ
เหงื่อไหลเลยค่ะ
เหงื่อไหลเลยนะครับหวังว่าผู้ชมทางบ้านทุกท่านก็จะมีเหงื่อไหลแล้วก็มีสุขภาพมีรอยยิ้มไปกับพวกเรานะครับ
ค่ะ สนุกไปกับพวกเรานะคะ
ใช่ครับ
ยกดัมเบลไม่ไหวก็ไม่มีดัมเบลก็ทำได้
ใช่ครับอุปกรณ์ไม่ใช่อุปสรรคนะครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นอย่าให้อุปกรณ์มาเป็นอุปสรรคของเรา
โอ้โฮ สุดยอดเลยหมอเฟย์
ไปครับสุดท้ายอึ๊บอ่าโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเราวางน้ำหนักแล้วเรามาคูลดาวน์ไว้ด้วยกันนะครับอ่าโอเคนะครับพร้อมแล้วนะครับทุกท่านยืนตัวตรงนะครับซอยเท้าอยู่กับที่เบาๆหมุนข้อมือนะครับหมุนข้อมืออ่าหมุนวนไปหมุนทวนเข็มตามเข็มวนกันไปนะครับอ่าเยี่ยมยอดวันนี้ทุกท่านเก่งที่สุดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาคูลดาวน์ไปด้วยกันโอเคเยี่ยมยอดครับอ่าต่อไปนะครับมาต่อไปนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆเอามือเท้าแขนนะครับเตะขาเบาๆยืดเหยียดขากันนะครับ เยี่ยมยอดเลย วันนี้เป็นไงบ้างครับคุณแม่ คูลดาวน์แล้ว หายเหนื่อยหรือยังครับ
อ่ายังไม่หายเลย
โอ้โฮ
วันนี้เหนื่อยจริง
อา การสร้างกล้ามเนื้อ การยกดัมเบลนะครับ ก็บางครั้งก็จะทำให้เราได้รับการเผาผลาญต่อเนื่อง แม้ว่าเราจะไม่ได้ออกกำลังกายด้วยนะครับ นั่นก็แปลว่าเราจะมีการเผาผลาญพลังงาน เผาผลาญไขมันได้ดีมากๆเลย โอเค ต่อไปนะครับ ค่อยๆกางแขนขึ้นมาทางด้านบน อ่า ไปด้านขวา กลับมา ไปด้านซ้าย เยี่ยมยอดครับ ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย อีกทีหนึ่ง ขวา ซ้าย โอเค ต่อไปนะครับ อ่า ค่อยๆนะครับ เอาแขนขึ้นมาทางด้านหน้านะครับ เราค่อยๆดันออกไป แล้วก็กลับมา ดันกลับไป แล้วก็กลับมา เยี่ยมยอด ดัน แล้วก็ดึง ดัน แล้วก็ดึง อ่า ต่อไปนะครับ เอามือจับหัวไหล่นะครับ แล้วค่อยหมุนไปทางด้านหลัง หมุนไปทางด้านหลังนะครับ
อ๋อสบายมากเลย
สบายครับ สบาย
แล้วรู้สึก หัวไหล่สบาย
โอเค ต่อไปหมุนไปด้านหน้านะครับ หมุนไปทางด้านหน้า หมุนกว้างๆเลยครับ หมุนกว้างๆเลย ต่อไปสุดท้ายนะครับ เอามือไขว้แขนลำตัวเข้ามานะครับ อ่า แล้วก็ดึงนะครับ ดึงเข้าไป สิบวินาที โอเค สลับข้างกันนะครับ สลับข้างกัน ปึ๊บ โอเค อ่า เยี่ยมยอดเลยครับคุณแม่
อือหือ
โอเค
เยี่ยมวันนี้เหนื่อยมาก
<laughs> โอเค จบเลยนะครับวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ คุณแม่เหนื่อยหรือปวดเมื่อยไหมครับ
เหนื่อยนิดหน่อยแต่ไม่เมื่อยค่ะ cool down ดี
โอเคครับ
ค่ะ
ก็วันนี้นะครับเป็นการออกกำลังกาย Full body นะครับ ก็หวังว่าทุกท่านจะเหน็ดเหนื่อย แล้วก็มีสุขภาพดีไปด้วยกัน กล้ามเนื้อแข็งแรงไปด้วยกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ หลังออกกำลังกาย cool down ให้ดีนะครับ พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ แล้วก็ทานอาหารให้เหมาะสมนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มโปรตีนทำได้เพียงพอ ทานจากไข่ ทานจากเนื้อสัตว์สีขาวก็ได้นะครับ เพื่อให้ทุกท่านมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง ไม่ปวดไม่เมื่อยนะครับ
อืมเหมือนแม่ค่ะ แม่ทานโปรตีนที่มีประโยชน์แล้วก็ปลอดภัยสำหรับผู้สูงอายุ รสชาติก็ดีด้วยค่ะ
โอ้สุดยอดเลยครับ ก็ใครมีคอมเมนต์อะไรก็พูดคุยปรึกษามาคุยกันได้นะครับ วันนี้ก็ขอพักผ่อนกันก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ฟิตคูณสิบถ้าทุกคนต้องการนะครับ คุณแม่พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ ช่วยเรียกร้องเรามาหน่อยนะคะ อยากมา
ครับ แล้วว่าเจอกันใหม่วันศุกร์หน้าเวลาหนึ่งทุ่มนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี
ค่ะ
มีความสุข ฟิตไปด้วยกันนะครับสวัสดีครับ
ฟิตไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สาม สอง หนึ่ง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หมอเฟรมชวนฟิตนะครับ ครับ วันนี้นะครับพวกเราสองคนจะชวนทุกท่านมาออกกำลังกายแบบ <laughs>
โอ้บัน
นี่
ทั้งตัว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอาใหม่ หนึ่งสองสาม
สาม สอง
สวัสดีค่ะ พ่อไม่ต้องหัวเราะ
แม่มาฟิตด้วยเจ้าอย่างเงี้ยก็ได้นะ ตั้งแต่แรกเลย แม่จะได้
มาเอามาเอามาโต๊ะเจ้าเอาจริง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 เอามา
เอาใหม่ สาม สอง
สวัสดีใหม่แล้วเหรอ
แบบนี้ <laughs> เอามา
หนึ่ง
สวัสดีครับ ไปครับ อ่า คุณแม่ก็ขาซ้ายนะครับ
โอ้โห
<laughs>
เปลี่ยนข้างลืม
เอาใหม่ เอาใหม่ มา
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเดี๋ยวกินก่อนนะ เดี๋ยวโปรตีนไม่ถึงหรอกขอกินโปรตีนก่อนอร่อยอร่อย